สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปิดแบนด์นะครับของ Alpha CB 2S นะครับเป็นตัวนี้นะครับเป็นเครื่องแดงนะครับ Alpha CB 2S นะครับรูปทรงสวยงามนะครับพอดีมือนะครับ เราจะมาเปิดแบนด์พร้อมกันนะครับอันนี้มันย่านแดงอยู่แล้วนะครับเราจะเปิดไป ย่านราชการนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ นะครับเปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ผมจะลองใส่154550นะครับ154550ครับปุ๊บไม่ได้เห็นไหมครับเพราะเรายังไม่เปิดแบนด์นั่นเองนะครับ วิธีเปิดแบนด์ก็ไม่ยากนะครับให้ทำแบบนี้นะครับปิดเครื่องครับปิดเครื่องครับปุ๊บ กดลูกศรขึ้นกับโมนิตัวนี้นะฮะให้มันดังแก๊กนะครับ กดลงให้มันดังแก๊กแบบนี้นะครับกดลูกศรขึ้นและกดโมนินะครับกดแน่นๆนะครับแล้วก็เปิดเครื่องครับปุ๊บ ให้เครื่องมันติดแล้วก็ปล่อยมือนะครับ ปุ๊บ ขึ้น CB ขึ้นเซลล์แล้วก็ปล่อยมือนะครับแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเราก็มาใส่รหัสนะครับก็คือ มันจะมีอยู่2ชุดนะครับชุดแรก8282นะครับ ชุดที่2ก็136260นะครับ เรามาใส่รหัสพร้อมกันนะครับ8282กดไปเลยนะครับหน้าจอมันจะไม่เปลี่ยนนะครับเอา8282ปุ๊บ มันจะขึ้นแบบนี้มานะครับทีนี้ ให้เราใส่รหัสตัวนี้นะครับ136260นะครับเราจะเปิดไปย่านราชการนะครับ136260ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับให้กด F1 ทีครับปุ๊บมันก็จะมาหน้าเดิมนะครับเสร็จแล้วให้เราปิดเครื่องครับปิดเครื่องปุ๊บ ทีนี้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้เราจะมาลองกดนะครับ154550นะครับว่ามันได้ไหมนะครับเอา154550ได้เลยนะครับได้เลย168 168 275ได้เลยเห็นไหมครับอ้าวลอง245000ย่านแดง245000ได้เลยนะครับเนี่ยได้ทั้งแดงทั้งดำในตัวเดียวนะครับวิธีเปิดแบนนะครับ นะครับเดี๋ยวผมลอง test ก่อนครับว่าเปิดแบนแล้วมัน ใช้ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมลอง245ก่อนนะครับเอาตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวจะกดวอเข้ามานะครับ 2 4 5 1 2 3เดี๋ยวกดเข้ามาก่อนครับ เนี่ยครับ
Test test test
เนี่ยครับ
ได้เลยครับเนี่ย1 2 3
กด168นะครับ168 275นะครับอันนี้ก็168 275 168 275เดี๋ยวจะกดเข้ามานะครับ
Test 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 test
เนี่ยได้เลยครับเนี่ย
สัญลักษณ์ขึ้นนะครับเนี่ย test test test
กดตัวนี้เข้ามา test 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 ได้เลยนะครับนี่วิธีเปิดแบนด์นะครับไม่ยากครับไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไปเท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ